Career break เป็นจุดดี แต่ว่ามันอาจจะไม่เคยชินในแบบในสังคมไทย เพราะสังคมไทยที่เราโดนสอนมาตลอดว่าอยู่ต้องมีงาน การมีงานมันก็คือแบบเห็นอย่าเพิ่งมองบนเรารู้ พ่อแม่เราก็สอนแหละ baby boomer เราก็สอนแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันต้องมีงาน เพราะมีงานมาถึงการมี self-esteem ซึ่งถูกต้องเพราะว่าแบบพอตกงานสักเราตกงานสักเกิน6เดือนอะไรเงี้ย self-esteem ก็เริ่มตกลงว่าฉันทำอะไรพลาดไหมอะไรเงี้ยเออเนี่ยก็เลยบอกว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนมี career break เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องคิดหลายอย่างเนอะซึ่งตอนแรกเรา career break ด้วยอายุเราเราคิดว่าแบบอาจจะภายใน6-7เดือนที่เราหางานได้ แต่ว่าตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นแล้วไงมันไปไกลกว่านั้นแล้วก็เราคำนึงถึงถ้าสมมติคนไหนเนี่ยอยากจะ career break อ่ะคือต้องคิดไว้สองแง่คือเราสามารถที่จะมี income ในการเลี้ยงดูตัวเองมันไม่มากแค่น้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็พอใช้คำว่า career break กับการหางานปั๊บอะมันก็จะมีสิ่งบางคนที่รับได้บางคนก็รับไม่ได้
ทำงานมาจนถึงจุดจุดหนึ่งที่ โอเคมีความ stable ในเรื่องของ income ระดับหนึ่ง ไม่ได้ stable แบบที่จะแบบว่างงานได้ตลอดเวลา หรือยังไม่ถึงจุด retire แต่ว่าเป็นจุดที่โอเคสามารถ allow ให้ตัวเอง take a break ได้นิดนึง